หนุ่มให้ดูว่า skill จีบหนุ่มพี่เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์เอ้ย
ที่ไหน
หนูอยู่สวน
เฮ้ย อยู่เยอะอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
คนคุยหนูอยู่ในดิสนั่นน่ะ
ก็สวัสดีคนไทยจะสายประดุกทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ducky CH อุ้ยไม่ได้ดิเราเล่น role ผู้หญิงเราต้องทำเสียงน่ารักน่ารักนะคะหลังจากที่พี่ลงคลิปนั้นไปอะที่แบบเล่นตัวผู้ชายแล้วก็ไปจีบผู้ชายอะคนบอกว่าแบบ skill จีบหนุ่ม 10% แต่ว่า skill นั่งขำเป็นล้านเลยนะคะทุกคนแบบแบบมันเจ็บจิตเจ็บใจมากเดี๋ยววันนี้พี่จะไป ม่อหนุ่มให้ดูว่า skill จีบหนุ่มพี่เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์เอาจริงๆพี่อะยืนเฉยๆก็มีหนุ่มเข้ามาหาแล้วแต่ว่า พี่ยอมรับว่าพี่ไม่เคยเข้าไปทักผู้ชายนะคะมีแต่ผู้ชายเข้ามาทัก <laughs> ก็ไม่ได้หลงตัวเองสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดผู้หญิงเขาเข้าหาผู้ชายมันจะดูเป็นผู้หญิงที่มุ่งเว้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจีบคนที่เราไปเตาะคลิปที่แล้วดีกว่า เฮ้ยหนุ่มสุดน้ำเงินข้างหลังก็น่าสนใจนะเนี่ยเฮ้ยเอ้าโหไปเลยถามแป๊บเดียวไปเลย เฮ้บ เฮ้บ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บอุ้ย
ไม่สนเหรอฮะ
เฮ้บ เฮ้บ ตบหน้ากัน
ไม่สนก็ต้องโดนอย่างนี้นะ
มีคนตบกันที่หน้าผับครับมีคนตบกันที่หน้าผับครับ ไปครับออกไป
เอาครับน้องไปละ
จักรยาน จักรยานขึ้น
ครับน้อง
ใช่เมียผมไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มายืนอะไรตรงนี้อ่ะ
เอ้าก็มันสวยดีอ่ะ
หมายถึงแสงแหละใช่ไหม อะไร เอาจริงกูไม่เคยจีบหนุ่มกูโดนแต่หนุ่มจีบอะ
ง่วงแล้วเนี่ย
ว่าเหรอ
อ่า
นอนไหม
ไม่
ทำไมอะ
คิดอยู่กับคุณก่อนนะ
กูไม่ได้ตอเขาแล้วเขาตอกูแล้ว ป้า
เป็นอะไร
เขาป้าหนูไม่ได้ตอเขาแล้วเขาตอหนูเนี่ยคิดถึงพี่ไหมครับน้อง
นะ
ฮะก็คิดถึงไม่คิดถึงอะเข้าหมอ
เอาไม่รู้ว่าเผื่อมาแบบ มายืนเตาะสาว คือวันนั้นเราตอเขาดิดนึงอ่ะเขาเอ้า ป้าหนูว่าเขาแคสว่ะ
เขาหลุดเหรอ
น่าจะ
เอาแล้ว
เอาแล้วไว้แล้ว
เอาแล้ว
ว้าวว้าวแล้วบ้านเพื่อนแล้ว
หนูว่าหนีเขาเลยเหรอ
ไม่ได้ว้าวหนีไม่ได้ว้าวหนีเขาแบบฟึบไปเลยอ่ะป้า
อ๋อ
เขาหายฟึบไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ตามหาหนู
หนูว่าจะไปนั่งเหม่อที่บ้านเพื่อนให้ผู้ชายมาทักอ่ะ เนี่ย
โอ้โห
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้แล้วกูห่างไอ้นั่นสัก5
พี่สาวครับ
วิไอ้นี่มา อันนี้ครับ
พี่สาวชื่ออะไรแล้วครับ
พี่สาว
ชื่อจูนครับ
ชื่ออะไรนะครับ
จูน
จูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วชื่ออะไร
ผมชื่อดาครับ
มาด้วยกันกับคนข้างหลัง
พี่จูนครับพี่จูนพี่จูน
ครับครับ
พี่จูนว่าผมรอไหมเนี่ยผมเนี่ยตรงเนี้ย
รอ รอรอ
ส่วนอีกคนเขาชื่อหำ
ฮะ
จริงๆครับ
ครับผมชื่อลูฟี่ครับ นะเสื้อขาวนะชื่อปี
ทำอะไร อันไหนพี่เอาพี่ชื่อหำมา
นะจริงๆก็ชื่อปีเนี่ย แต่มาก็สองคนครับ
ฮะ
ได้อะ
ไม่ใช่สองครับสามน้องอีกคนหนึ่ง
มา
ไม่รู้จักครับใครใครไม่รู้จักครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครก็ไม่รู้
ใครอ่ะ
พี่น้องครับพี่น้อง
ใช่
อีกคนคือใครอ่ะ
คนนั้นชื่ออะไรผมมาก็สองคนนะ
เออชื่ออะไรอ่ะ
จอร์ดี้ครับจอร์ดี้ จอร์ดี้ครับ
น้องน้องน้องชายพี่จูนครับนะคนนั้นอะ
ใช่เหรอใช่เหรอครับ
ไม่มีน้องค่ะไม่มีน้อง
ใครครับน่ะ
แล้วคนนี้คือใครอ่ะ อ่า
อ้าวเขาไปแล้วเขาน้อยใจแล้วอ่ะไปง้อเร็ว
เออน่าจะมาอ่านกันเองครับ
ใช่ครับ ตามไปง้อหมาก่อน
เดี๋ยวผมไปง้อก่อน
<laughs> อ้าวแล้ว คนหนึงโดดลงไปคนหนึงว้าว แคท ป้าหนูเกล
พี่นี่แฟนพี่เหรอ นั่นอ่ะ คนนี้คนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนผมเองครับมีอะไรเหรอ
เฮ้ย รู้จักกัน2 วันเธอจะเป็นแฟนเขาแล้วเหรอ ป้ามาหาหน่อยได้ไหม
ที่ไหน
หนูอยู่สวนสวน
เฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไร
ดูว่า
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
ว่า
อะไรอ่ะ
ดูว่า
ไม่รู้พี่ออกห่างก่อน
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรผม
พี่ออกห่างก่อนพวกเกย์เท่ามันจะทำอะไรก็
แป๊บนึง
เมื่อกี้พี่เขาทำอะไรผมอ่ะ
ไม่รู้
น่าเกลียด
หนูอยู่ไหนนะ
หนูอยู่สวนสนุก
อย่ามายุ่ง ไป
เอ้ยไปน่าเกลียด
ไป ไปไป ไป ไอ้เกย์เท่าไปไป
ตาย ตาย พี่
เดี๋ยวลูกป้า
ดูดิอยู่ดีเขาก็มาจูบผมอ่ะ
ลูกป้าลูกป้าวันนี้
มึงอะไรเหี้ยจูบกู
พี่อย่าจูบผม
มาผู้ชายสองคนมาจูบกัน
คนคุยหนูอยู่ในดิสนั่นน่ะ
จริงเหรอวะ
ใช่ใช่
หนูเปิดไมค์ก่อนใช่ไหม โอ้โหป้า ครั้งหน้าป้าต้องบอกหนูนะ
เนี่ยป้า <laughs> ป้ามาบอกเนี่ย
โอ้ป้าเป็นป้าที่ดีมากดีเลิศประเสริฐบูชาเลย ถ้าว่าอยู่ไหนป้า ป้าจะไปไหนปะเนี่ย
ป้าว่าจะไปเล่นอาวุธก่อน
โอเคเดี๋ยวป้าเล่นอาวุธสักดึกๆเรามาอัดคอนเทนต์นั้นแล้วให้มีไปนอนก่อน
ได้
ได้ป้าโอเคดิว
ได้ได้ โอเคเดี๋ยวหนูก็บอกป้าแล้วกัน
โอเคครับป้ากอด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 ส่งกำลังใจก่อนป้า
ครับเดี๋ยวป้าไปเล่น
สู้ๆครับป้าเอาแบบที่หัว 100% ครับป้าบ๊ายบาย
ครับโชคดีครับ เอ้ย สุดยอด
มาแล้ว
คุยอะไรกันอ่ะ
ป้ามาหาได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ง่วงปะเนี่ย ง่วงก็ไปนอนนะ
หายง่วงละหายง่วงแล้ว
ง่วงก็ไปนอน โยมเขามันก็เลยหายง่วงไงเธอ
เออใช่
เคยได้ยินไอ้นี่ปะ
อะไร
ที่มันแบบ ฉลามชอบงับคุณแต่ผมอะชอบคุณงับ
ฮะ อ๋อ ไม่เคยได้ยินอันนี้ปะ
ได้ยินอะไรอ่ะ
ไอ้รันรันรันลูกเวิร์บอ่ะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวทุกวันไง
ทุกวันจริงหรือเปล่า
จริง
แบบนี้ต้องแสดงให้เห็นแล้วล่ะค่ะ เอ้ย
แบบนี้ได้ปะ ฮะ
ง่วงเหรอนอนไหม
ก็บอกว่าไม่นอน คุณจะไป
ก็บอกว่าไม่นอนนอน <laughs> ง่วงก็นอน
ไม่ไม่นอนไม่
ทำไมอ่ะ
ก็บอกไปแล้วนี่
โอ้โหเขาก็อยู่นี่แหละเขาจะไปไหนอ่ะ อาจเป็นเพราะว่าฉันชอบใครจริงๆสักคนเขาแล้ว
แล้วคุณไม่ง่วงเหรอ
ไม่ง่วงครับ
แล้วเมื่อวานหมอง่วงตอนเที่ยงคืน
จริงเหรอ
มันนอนตอนตีหนึ่งเนี่ยนะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ให้อภัยเสมอ
น่ารักมากครับ น่ารักมากครับเมีย เขาไม่อยากใส่สูทอะมันไม่น่ารัก
น่ารัก ใส่อะไรก็น่ารักหมดแหละ
<laughs> อย่าเตาะเยอะได้ไหม เขาเป็นร้อนในเขายิ้มแล้วเหล็กด้วยปากมันแทงปากอะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไม่ต้องยิ้มนี่
มาห้ามได้ไหมล่ะ เธอก็เลิกตอเขาดิ เดี๋ยวเขาเลิกยิ้มเลย
ไอเคได้
ได้
ครับ
ครับ
ครับที่รัก
โอ้ยกูจะมาจีบเขาก็โดนเขาจีบ ครับที่รักครับ ยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยิ้ม
ชอบไหม
ชอบอะไร
ชอบเขา เอาเหี้ยวางไปเลย <laughs> โอ้ย หัวเราะไม่เอาทรงน่ารักเลย <laughs> ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน พี่ไม่รู้ว่าคลิปมันจะถึง10นาทีไหม เพราะว่าแบบเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย เพราะว่าเรารู้จักกันมา2วันแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอ้ยท่าอะไรอ่ะค่ะท่าน่ารักน่ารักบ๊ายบายก่อนอ๋อนี่ไง <coughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับจม